เรียนตรงๆมาผมไม่ค่อยสนใจคนพวกนี้เลยนะ ผมว่าเขาไม่มีคุณค่าอยู่ในสังคมนี้เลย เพราะว่าคุณไม่ยอมรับความเห็นต่างและยังทำลายล้างนะครับยังทำลายล้างคนอื่น
อืม
อย่างกรณีที่บอกจะไปข่มขืนลูกสาวเขาเนี่ย
อืม
โอ้โหผมฟังแล้วมันผมว่าบ้านเมืองก็ปล่อยเกินไปนะผู้รักษากฎหมายเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกร้องหน่อยครับ ด้อมส้มเนี่ยผมเรียนว่าคุณไม่ฟังอะไรเลย คุณเอาเรื่องดีไปแปลเป็นเรื่องไม่ดีเอาเรื่องไม่ดีมาแปลเป็นเรื่องดีถามว่าแล้วจะคุยกันทำไม
ค่ะ
แต่คุณใส่มาเลยผมไม่ฟังคุณอยู่แล้ว คือการจะเกลียดใครมันต้องคิดด้วยนะครับว่าเขาทำอะไรให้เราเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงไม่ใช่ว่า
ค่ะ
เขาไม่เห็นด้วยก็คือศัตรูหมดและเลวร้ายหมดพวกคุณดีหมดอะ ผมว่าไม่ได้ว่าตัวผมหรือพวกผมดีหมด คนเราถ้าสังคมไม่รู้ผิดรู้ถูกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเอาเรื่องที่แบบไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นมาพูดเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่มีควรค่ากับสังคมนี้ที่จะไปแคร์กับคนพวกนี้ หลายท่านไม่กล้าพูดที่ตรงข้ามกับส้มเนี่ยนะด้อมส้มเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรมันเหมือนเมืองไทยวันนี้คุณบอกว่าฟ้ากำลังจะใส
ค่ะ
แต่คุณทำตัวเป็นเมฆหมอกที่กดดันคนไทยไว้ มันเป็นเมฆหมอกที่คุมประเทศนี้อยู่นะ คนจำนวนมากไม่กล้าเสนอความคิดเห็นของตัวเองเพราะกลัวคนพวกนี้ ถ้าวันนี้ไม่มีสวเนี่ย ก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ต้องแข่งกันครับ
ค่ะ
นะต้องแข่งกันจัดตั้งรัฐบาลผมเรียนว่าสวนี่เขาก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อจะ
ค่ะ
มาทำอะไรกับ อนาคตใหม่หรือก้าวไกลนะ เขามีมาก่อนรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยเขียนตรงนี้เนี่ยเอาสวเนี่ยมาล็อกพวกผมครับนักการเมืองอย่างพวกผมที่เขาเอามาล็อกไว้
อืม
เขากลัวว่าพวกผมเนี่ยจะไม่อยู่ใน control และรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย ตอนนั้นยังไม่ได้กำเนิดด้อมส้มหรืออนาคตใหม่นะครับ คนที่เป็นการเมืองอยู่ตอนนั้นเขาเอามากันพรรคการเมืองทั้งหมดครับผม
ค่ะ
นะพรรคการเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์อะไรก็แล้วแต่ แล้วลักษณะคือแล้วก็เข้ามาตั้งพรรคการเมืองทีหลังนะครับ
ค่ะ
ผมก็มองว่า มันเป็นเรื่องที่เราเองก็ไม่ยอมรับนะครับเรื่องสว
ค่ะ
ไม่ใช่เรายอมรับนะครับเขาไม่ได้เอามาให้ มาทำอะไรก้าวไกลกับอนาคตใหม่เขามากันนักการเมืองอย่างพวกผมแต่บังเอิญคุณเกิด มาเจอกับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่อยากจะผมไม่มีความรู้ทางกฎหมายผมไม่อยากไปเถียงไหว้แล้วครับพวกนักวิชาการพวกนักกฎหมายพวกนี้ครับผมบ้านเมืองยุ่งเพราะพวกคุณนี่แหละ112มันจะเข้าได้ยังไงครับ มันไม่มีสิทธิ์เข้าสภา เพราะมันเป็นกฎหมายความมั่นคงท่านชวนก็ไม่บรรจุเข้านะครับ
ค่ะ
แต่ผมได้เห็นร่างของเขา
ค่ะ
แล้วผมก็ถามว่าแล้วมันสำคัญอะไรนักหนา112 มันนักหนามันสำคัญต่อปากท้องอีกเหรอ ผมบอกท่านไว้อย่างนี้นะครับ112คือประตูสู่การล้มล้างสถาบัน
อืม
ผมฟันธงได้เลยครับถึงวันนั้นว่าผมนึกได้ตอนที่ระหว่างอภิปรายอยู่เนี่ยผมบอกว่า112เอ้ย112นี่มันคือประตูที่จะสู่การล้มล้าง เพราะอะไรครับ คุณเอาคนมาด่า คุณด่าท่านมาหลายปีแล้วนะเนี่ย <laughs> ด่ามาหลายปีแล้วเอาคนมาด่าเอาเด็กไปปั่นให้เด็กออกมาด่ามาอะไรปุ๊บทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะ ผมถามว่าไม่มีใครตอบโต้คุณแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการหมิ่นเกิดการเสื่อมเสียใช่ไหม ซึ่ง มันเป็นกฎหมายเป็นประมุขของประเทศ ผมถามว่าใครจะเอาเข้าสภา แล้ววิชาการคุณไปเอาเข้ามาดิ ผมก็อยากจะฉะเหมือนกัน
อืม
อยากจะแฉให้หมดเหมือนกันในสภาแต่มันเข้าได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
มันมาทำลายประมุขของรัฐคุณยอม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือมันเป็นกฎหมายความมั่นคง
ค่ะ
เข้าใจป่ะไม่มีประธานคนไหนบรรจุเข้าหรอกแต่คุณเอาไปด่าข้างนอก เข้าใจไหมคุณเอาไปด่าทุกวันนี้คุณไปปลุกปั่นเด็กไปอะไรต่ออะไรสารพัดหมด ก็ถือว่าอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้พูดแต่อย่ามาพูดว่าเดี๋ยวไว้ไปพูดในสภาก็วันนี้ผมไม่ยอมรับคุณเพราะเรื่องนี้ เอาเข้าสภาก็ว่ากันแต่ใครจะเอาเข้าผมอยากจะรู้ แล้วกรณีเรื่องมาตรา112นะคุณบอกว่าเพราะนั้นเพราะพวกคุณนี่แหละเอาเข้ามาเราผมเองนะบอกตรงแล้วผม สถาบันพระมหากษัตริย์เหนือหัวผมไม่อยากเอามาพูดเรื่องนี้เลยแต่มันไม่พูดไม่ได้ครับวันนี้สิ่งที่คุณทำในร่างกฎหมายที่คุณเขียนมา จะให้สำนักพระราชวังเป็นคนฟ้องคนที่หมิ่นโอ้โหผมไม่เข้าใจว่าคุณเอาอะไรมาคิดแล้วผมถามว่าคุณเป็นอะไรกับตรงเนี้ย คุณเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าไม่มี112ไม่มีเรื่องในหลวงเรื่องสถาบันแล้วคุณอยู่ไม่ได้เหรอ คุณชักตายแงกแงกแงกคุณทำงานไม่ได้เหรอ
อา
เรื่องกฎหมายสถาบันพระมหากษัตริย์เรื่อง112นะถ้าไม่มีเนี่ยคุณจะทำเรื่องค่าแรงเท่านั้นนโยบายคุณทำไม่ได้เหรอ
เรื่องปากท้องเร่งด่วน
มันคนละ ครับนั่นคือคุณมีจุดมุ่งหมายดึงสถาบันลงมาต่ำเข้าใจไหมคุณถึง
ค่ะ
โอ้โหเป็นผมอะผมบอกให้ฟังว่าคนในก้าวไกลก็บอกผมนะครับวันนั้นว่า อยากจะลุกขึ้นมารับปากเหลือเกิน ว่าไม่มี112อยากไปแล้วแต่ ผู้นำพรรคที่อยู่ข้างนอกโทรมาบอกไม่ได้เด็ดขาด เขาหลายคนไปถามหัวใจก้าวไกลถามหัวใจคุณพิธาดิ ถ้าพูดได้คุณพิธาพูดไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> ตำแหน่งนายกอยู่ห่างแค่คืบเดียว
ค่ะ
ถ้าคุณบอกคุณรักประชาชน คุณไม่สร้างความวุ่นวายหรอกครับผมถามว่าถ้าวันนี้ไม่มีมาตรา112บ้านเมืองนี้วุ่นวายไหม แล้วคุณก่อวอร์ดมาตลอดเอาเด็ก3 นิ้วอะไรต่ออะไรที่ทำมาน่ะ นั่นมันคือจุดมุ่งหมายของคุณเหรอ นั่นมันจุดมุ่งหมายของมหาอำนาจที่จะทำลายประเทศหนึ่งเขาก็ใช้ระบบทำลายผู้นำทางจิตวิญญาณทำลายผู้เป็นประมุขอย่าลืมนะครับ กฎหมายออกมาให้ด่าประมุขได้แล้วจะมีทำไมประมุขอ่ะ
อืม
ผมถามคำนี้จะมีทำไมประมุขอ่ะนั่นคือการกัดเซาะการทำลายการเปิดประตูสู่การล้มล้างสถาบัน
ใช่ไหมคะ